สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
เปิดเลยเหรอ
เปิดแล้วพี่
ไม่บอกอะไรเลยเหรอ
เอาเลย
พักพวกผมไปไหนหมดอ่ะวันนี้
วันนี้
ไม่มีใครมาทำงาน
เอาโถ เอาไป
ไม่มีใครมาทำงาน
อะไรวะ
นะครับ
โอเคครับผม
วันนี้มีอะไรมา
สวัสดีท่านผู้ชม
เดี๋ยวก่อนหวัดดีกูเห็นแวบ
อะไรพี่
ไอ้เชี่ยไปสักมันตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
นี่
โอ้ย
อาจารย์ไหนบอกเขาไป
นี่อาจารย์เอ้ยนี่
จันเต้ย จันเต้ยพระนครเหรอ
นี่อาจารย์
นี่โอ้โหอาจารย์ก็สักเหมือนกันเนี่ย ลายอะไรวะเนี่ยลายอะไรวะเนี่ย ลายอะไรเนี่ยบอกเลย
ดาบเทพอสูร
แม่กำลังยึดด้วยช่วงนี้
ใช่ครับ
โอ้แม่โอ้อาจารย์ทั้งศิษย์ทั้งอาจารย์เลย
เป็นเกลื่อนเลย
แล้วพี่ลบแล้วไม่ต้องมองเลย
แม่แขนซ้ายลางมังกร พอแล้วอยากเป็นเหมือนพี่เต้ยไง แม่งดูไปสักมาแม่งแทนที่สักมังกรมังกือบ่ายสักดาบเทพอสูร
มาเข้าเรื่องดีกว่า
วันนี้ครับเรามา
ยังไม่ได้บัตรดี
รีวิว
สวัสดี
ไม่บัตรดีด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ของ Golden Eagle
จะจบคลิปไปแล้วมึงให้กูสวัสดี นะครับอันนี้ครับเป็นแบรนด์เข้ามาแล้วนะครับสำหรับ Golden Eagle Golden Eagle
ที่ใครๆรออยู่มาแล้วครับที่ว่าอยากได้ปืนแก๊สของจีน Golden Eagle มาแล้วครับ
ปืนฮ่องกงมีคุณภาพอีกหนึ่งแบรนด์นะครับอีกหนึ่งแบรนด์ Golden Eagle นะครับนี่ครับมีสองฝั่งนะครับมีทั้งแก๊สทั้งไฟฟ้าเข้ามามีทั้ง body เหล็กแล้ว body พลาสติกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไล่กันไปนะครับ
อะไรเดี๋ยว
เรา
มูมูโพโพ
ได้
ที่มันแคบ
โอเคครับเชิญเลยครับอ่ะพี่เต้ย present หน่อย
เริ่มจากตัวแรก
ตัวสั้นก่อนดีกว่ามั้ง
ตัวแรกมาเลย
สายนี้ก่อนไหม
สายไหน
ไปตัวสั้นก่อนตัวสั้นก่อน
นี่เลยครับ
A1 ก่อน A1 ก่อน
อันนี้เป็น M4 A1 A1 นี่เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่แก๊สอันนี้เป็นตัวไฟฟ้า
ใช้แบตเตอรี่
ใช้แบตเตอรี่
อ่าฮะในกล่องมีอะไรบ้างเหรอเปิดกล่องซิ
ในกล่องมี เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
ต้องเขย่าอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
เขย่าติ้ว
ต้องเขย่าพี่ตัวนี้
ในกล่องมีแบตที่ชาร์จให้เสร็จ
มีแบตที่ชาร์จ
ครับผม
มีแส้ด้วย
ใช่
นะแส้ไปไหนแล้ววะนี่
มีแส้ด้วย
กล้องในกล่องในกล่องนะทุกกล่องจะมีเหมือนอย่างนี้หมดเลยนะมีปืนมีแม็กมีที่ชาร์จมีแบตเตอรี่นะครับของเดิมมาให้1ชุดนะครับ ตัวนี้เป็นรหัสของมันก็คือ M4A1 Body เหล็ก FB 6604ผมบอกให้ได้พี่เบลชี้ตรงนี้ก็ได้เลยขึ้นเป็น
ได้เลยได้เลยโอเค
FB 6604นะครับตัวนี้ body เหล็กนะเหล็กไหมพี่เต้ยลองเคาะดิ
เหล็กครับเหล็ก
ขอหวยหน่อย
เหล็ก
body เหล็กพิเศษยังไงพี่เต้ยพิเศษกว่าพลาสติกยังไง
ครับ
hop เป็นไง
เหล็กก็ hop เป็นอลูมิเนียมนะครับ
โอ้ข้างในเห็นแล้ว
ครับผมลูกส่งลูกสูบก็จะเป็นเขี้ยวเหล็กหมดนะครับ
ถ้าเป็นเฟืองเป็นเหล็กเนาะ
ใช่ครับ
บูทเป็นเหล็กหมดแล้วนะครับสายไฟเป็นสีเงิน
ใช่ครับเปิดให้ดูครับสายไฟมีเฟสกันไหม
นี่คือคุณสมบัติของ body เหล็กนะครับ
ครับผม
โอเคครับ
ที่ body พลาสติกไม่มีเนาะ
ครับผม
โอเคตัวนี้โชว์ปืนหน่อยจะบอกราคาแล้วตัวนี้
โชว์ปืนหน่อย
FB 6604นะครับ
โชว์ปืนหน่อย
มันก็สูงไป
เขาบอกโชว์ปืนหน่อย
ตัวนี้ FB 6604นะครับราคาอยู่ 5,500 บาทนะครับ
โอเคครับ 5,500 บาท
ไปตัวนี้ปืนเยอะ
ถัดไปครับ
ถัดไปก็ M4A1 เหมือนกัน
แต่นี่คนละระบบ
อันนี้เป็นระบบแก๊ส
แก๊ส blowback ครับอันนี้เป็นระบบแก๊สนะครับเติมแก๊สที่ magazine
อ๋อโอเคครับแม็กจะหนักๆหน่อยไหม
ขึ้นแม็กจะหนักๆหน่อยขึ้นลำปืนก็ยิงได้ครับ
โอ้โห
เปิด
เสียงเพราะด้วย
ค้างโบแล้วก็กดเกียร์โบได้ชุดโบเป็นเหล็กนะครับ
ใช่ครับ
ก็โอเคสำหรับงานเนาะฮ่องกงเนาะก็โอเคแก๊สใช้ได้
นี่ระบบแก๊สระบบแก๊ส
body เป็นเหล็กไหมพี่เต้ยท่านตัวนี้ body กลางเป็นเหล็กไหมเป็นเหล็กเนาะลองลึกด้วยนี่มีโลโก้ด้วย
เกียร์บล็อกเป็นเหล็ก
นี่ครับที่ลูกค้าเดี๋ยวกล้องเดี๋ยวลูกค้ามึนหัวอีก นี่ครับโลโก้นะมีโลโก้นะ
โอเคครับ
คือต่าง WE จะไม่มีโลโก้ใช่ไหมแต่ว่าของจีนทำโลโก้นะครับของฮ่องกงทำโลโก้เนาะลองลึกซะด้วย
จีนทำเกินครับผมมีโลโก้ด้วยครับ
ตัวนี้ราคาอยู่ 5,300 บาทเองนะ
5,300 บาท
ถูกกว่า body เหล็ก body เหล็กไฟฟ้าอีกนะ
โอเค
โอเคถัดมาเป็น S System M4
S System M4 S System
ปืนในตำนานตัวเนี้ยกระบอกแรกผมก็เล่นตัวเนี้ยจำได้เลยกระบอกแรกเลยอ่ะ
สวยด้วย
ไฟฟ้าครับ
นี่ body อะไรพี่เต้ย พลาสติก
พลาสติก
พลาสติกครับพี่
พลาสติกกับเหล็กดูยังไงพลาสติกเนี่ยมันจะเป็นสกรีน
อ๋อสกรีนนะ
สกรีนสีขาวเนี่ยพลาสติก
แต่ถ้ายิงร่องลึกเป็นเหล็ก
ใช่
โอเค
พลาสติกก็โอเคอยู่เนาะลูกสูบข้างในก็เป็นพลาสติกก็จริงแต่ว่าก็ทนอยู่อึดอะอึดอยู่ทนเลยแหละมีแบตที่ชาร์จให้ครบเลยให้ดูงาน
ขออีกด้านหนึงพี่
ตัวนี้ไม่ถึง 5,000 ตัวนี้
เท่าไหร่ครับ
4,800 เองอะ
4,800 บาท
พร้อมแบตพร้อมที่ชาร์จนะ
โอเค
โอเคอ่ะถัดมา
ถัดไปเป็น
ถัดมาอันนี้รหัส 6613 ใช่ไหมเดี๋ยวค่อยลงก็เดี๋ยวขึ้นตรงราคาให้เขาแล้วกัน
ได้
ขึ้นตรงราคาให้เขาแล้วกัน
ปืนสูง
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้เด็ดผมบอกคำเดียวเลย
รหัสอะไรครับ
ไอ้โหลยมึงทำไปดีนะ
รหัสอะไร
เนี่ยตัวโคตรชอบ MK18 ใครๆก็ตามหา
MK18 รหัสมันนะ
ใช่รหัสของมันนะครับตัวนี้ ก็ MK18 ช่วย
จริงปะเนี่ย
คืออะไรวะ อ๋อนี่ MC 6593M
โอเค
ตัวนี้เป็นแก๊ส blowback นะ
แก๊สพี่ตัวนี้
กดปุ่มนี้เอาโบกลับหน่อย แก๊สนะ
ขออีกด้านหนึ่งขออีกด้านหนึ่ง
MK18
โอเค
เป็นสีดำนะ สมัยก่อนมันเป็นสีทรายใช่ไหมทราย two-tone นะเดี๋ยวนี้เป็นสีดำแล้วนะครับ
โอเคครับ
ทำเป็นสีดำรางจุดเด่นอยู่ที่รางแล้วก็โลโก้ตรงนี้โลโก้ร่องลึกนะ
ร่องลึกนะครับ
GOLDEN EAGLE ร่องลึกนะรางเลยให้พี่เบลถ่ายรางหน่อย
รางรู้จักรางไหม
นี่
เดี๋ยวรถไฟมาวิ่ง
รางรถไฟเหรอโอ้โหจานเต้ยเล่นซะแล้ว
เอา
โอเคตัวนี้โปรโมชั่นอยู่ 6,600 บาทนะครับ
6,600 บาทครับ
แก๊ส blowback นะครับโอเค
ถัดไป
ด้วย สูงหน้า
ถัดไป
นี่ CQB เหมือนกัน นี่ผมเรียงให้ครบเลย
นี่ระบบอะไร
ระบบไฟฟ้าพี่ตัวนี้
นี่เป็น
หัดพูดมั่ง
อันนี้เป็นรุ่นรหัส FB 6624นะครับ body เหล็กนะครับตัวนี้
6624ครับโอเค
เป็น CQB นั่นเองครับ MC CQB นั่นเอง
โอเค
นี่เหล็กยิงล่องลึก
ขออีกด้านหนึ่งขออีกด้านหนึ่ง
อีกด้านหนึ่ง
เหล็กก็คืออย่างบอกร่องลึกเห็นไหมมันมีโลโก้สีดำร่องลึกมันร่องลึกเข้าไป
โอเค
body เหล็กครับผมตัวนี้ก็แจ้งราคาไปนะครับตัวนี้อยู่ 5,000 เท่าไหร่วะ800 บาทก็วะ
5,800 บาทเหรอเท่าไหร่ครับ
5,800 บาท
โอเค 5,800 บาทขอราคาแล้วนะ
ขอราคาแล้วนะ
โอเค
ตัวข้างบน
ไปเป็น
MC CQB เหมือนกัน
CQB ครับอันนี้เป็นระบบอะไรเอ่ย
ไฟฟ้าเหมือนกันครับ
ระบบไฟฟ้า body เป็น
ครับ
พลาสติกรหัสอะไรครับ
ก็ F ครับถ้าพลาสติกมันขึ้นต้นด้วย F
โอเค
F 6624
F 6624โอเคขออีกด้านหนึ่งครับ
ด้านนี้เดี๋ยวเราบอกราคาครับตอนนี้โปรโมชั่นไปนะครับ 5,000 ถ้วนนะ
5,000 บาท
body พลาสติก body
5,000 บาท
5,000 ถ้วนพร้อมแบตพร้อมที่ชาร์จ
โอเคโอเค
โอเคโอเค
ถัดไปเป็น
ถัดมาก็เป็น CQB เหมือนเดิมแต่เป็นตัวนี้เป็นแก๊ส blowback
แก๊ส blowback
แก๊ส blowback ก็ขึ้นต้นด้วย MC รหัส MC
ถอยหลังไปนิดนึงโดนแสงหน่อยโอเค
ดึงคันล้างหน่อย แก๊ส
โอเค
แล้วก็เคลียร์สไลด์หน่อย
โอ้ มันเป็นว่ะอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งด้านหนึ่ง
นี่เป็น
ตัวนี้รหัสอะไรครับ
MC6624M
อ๋อครับผม
ราคาโปรโมชั่นอยู่ 5,600 บาทครับผม
โอเค 5,600 บาท
โอเค
โอเคครับไปถัดไป
ถัดไป
เป็น S
S System เหมือนกันแต่ตัวนี้ body เหล็ก
ครับผม
นี่เป็น body เหล็ก
รหัส
รหัส F
6613ครับ
FB ขึ้นถ้า body ขึ้นต้นด้วย FB
ครับผม
FB 6613
โอเคโชว์งานอย่างนี้นะฮะ
พร้อมแบตพร้อมที่ชาร์จ
โอเคอีกด้านหนึ่งครับ
อีกด้านหนึ่ง
ราคาตัวนี้โปรโมชั่นไป 5,600 บาท
5,600 บาทพร้อมแบตพร้อมที่ชาร์จโอเค
โอเค
ครับ
ถัดไปจริงๆมันจะมีอีกนะเดี๋ยวข้ามไปก่อนเดี๋ยวบอกว่ารุ่นไหนที่ยังไม่มีในนี้
มาที่ปืนยาวบ้างนะครับเป็นปืนยาวบ้างอันนี้เป็นระบบไฟฟ้า
N16 นั่นเอง
ใช่
A4 กับ A1
อันนี้เป็นหน้าเวียดนามเดี๋ยวไว้ที่หลังหน้าเวียดนามหน้ารางก่อน A4 ก่อน
โอ้ยาวมาก
ยาวมากพี่ตัวนี้ยาว
ยาวไปถึงไหนครับ
ยาวถึงข้างนอกเลยพี่
มันก็เกินไป
โอ้อันนี้
หูอะไรนะ
หูหิ้วพี่ตัวนี้หู
ถอดได้อันนี้ถอดไม่ได้
ขออีกด้านหนึ่งขออีกด้านหนึ่ง
ถอดได้ครับ
ขออีกด้านหนึ่ง
ครับ
อีกด้านหนึ่งเห็นไหม
อันนี้รหัสอะไรนะ
รหัสอะไรหลุยบอก
ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้า
ดูรหัสตัวนี้ไหม
นี่ระบบไฟฟ้านะ
รหัสตัวนี้
F6620
20
นี่เป็นระบบไฟฟ้านะครับ body พลาสติกนะตัวนี้มันพลาสติก
พี่พลาสติก
เป็นพลาสติกแต่ว่าตัวนี้เป็นเหล็ก
อ๋อโอเค
เป็นโลหะรางตัวนี้เป็นโลหะแต่ตัวนี้ body พลาสติก
โอเคครับราคามาราคา
6620 5,200 บาท
5,200 บาท
เฮ้ยราคานี้เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ไปถัดไปเป็นเวียดนามใช่ไหมของเขาเวียดนาม
ใช่ครับเวียดนาม
ครับผม
อันนี้เป็นแก๊สนะ
แก๊สตัวนี้
อันนี้เป็นแก๊ส
M16 A1 เวียดนามครับผม
gearbox เป็นอะไรครับ gearbox เป็น
โลหะโลหะอันนี้เป็นแก๊สพี่ตั้งกล้องไม่มี gearbox พี่
ครับผมครับขอโทษครับขอโทษครับ
ดึงขึ้นล่างข้างล่างมาข้างล่างมาช่วย
กดปิด
แก๊ส blowback นะครับตัวนี้
มึงจะเฮทำไม
อีกด้านหนึ่งด้านหนึ่ง
โ
ด้านหนึ่ง
ไง
โชว์
ขอดูงานนี้นึงโอเค marking โอเค
อันนี้เขาเรียกรุ่นไหนหลุย
M16 A1 ไง
ฮะ
เขาเรียกรุ่นอะไร
M16 พี่
M6 อะไร
A1
อันนี้รหัสของมัน MC 6618M นะครับ
MC 6618M
แล้วราคาแก๊สน่ะราคาแค่ 5,500 นะ
ฮะ 5,500
เออ 5,500 นะ
โอ้โห
เฮ้ยลองทำเข้าแถวตรงเอา
แต่ตัวยังไง
ทำไม่ถูก
ยังไง
ไม่เคยไปได้
ตาย
เป็นดูพี่เต้
เอาพี่เต้ทำพี่เต้โชว์ได้
เป็นเอ้าทำไงอ่ะ ต้องทำอย่างนี้ไหมอ่ะ
แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
ทำไง หีหา
อ่ะ
หีหา หีหา
เออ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 ใกล้เคียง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 
ได้ทรงได้ ทรงหน้าทรงโจรนะเดี๋ยวทำถูกอ่ะโอเค
ทำไมอ่ะได้อยู่
อืม เออ เอาว่า
เอ้ยหนูยำมาดิหนูยำมาดิ
มันต้องวางไว้ข้างปืน
ไปพอแล้วหลุยไป
ไปไปพอพอพอไปถัดไป
ถัดไปแก๊สระบบแก๊ส
แก๊ส
M16
A4 นั่นเองอันนี้
ระบบแก๊สเหมือนกัน
แก๊สนะครับ
A16 A4 รหัส
โตแม็กเหมือนกัน
รหัสอะไรครับเนี่ย
MC 6620M
MC 6620M โอเค
ครับผม
ต้อง
ไหนขอดู
ดูรายละเอียดหน่อยสิ
body หน่อยพี่
body นี่ ยิงล่องลึก
อืม
ถ้า body
ตัวนี้
ยิง
เหล็ก
เป็นเหล็ก
ล่องลึก
ยิงล่องลึก
แก๊สลองลึกมีโลโก้
ดูรางอืม
ราคาอยู่แค่ 6,200 ด้วยนะตัวเนี้ยโหถูกมากนะ
อืมหูถอดได้เนาะหูถอดได้
หูถอดได้พี่ตัวนี้หู
หูถอดได้
โอเค
ถอดได้
blowback
นะโบเป็นเหล็ก
ราคามา
6,200 ไงราคาตัวนี้แค่ 6,200 แค่ 6,200 โอเคถัดมาเป็น
อ๋อ 6,200 อ่า โอเคถัดไป
M16 A1 ที่เป็น
A1
body พลาสติกก็มีนะ
ใช่ อันนี้พลาสติก
อืม
ไฟฟ้าก็มีไฟฟ้าก็มีราคาไม่แพงด้วยตัวนี้
นะ ได้แม็กชั่นมาด้วยนะ
ครับผม
นี่เหมือนเลยเหมือนเลย
ได้แม็กชั่นมาด้วย
ให้หลวงไปแก้ตัวดิให้หลวงแก้ตัวดิ
หลอยแก้ตัว
ขอแก้ตัวดิ
เออ
ทำไมอะพี่
เข้าแถวทั้งหมด
เข้าแถว
เอาแถว
แถวตรง
ฮะอะไรมึงเอาลงตรงเลยเหรอวะ เอาขึ้นมา
ฮะ
พอแล้ว
ขึ้นมา
เออ มัน ผมไม่เคยเป็นทหารนะ
โถ่เอ้ยไป
ดู detail หน่อยดิอืม อ่า
อันนี้ body พลาสติกนะครับก็คือพลาสติกหมดเลยเพราะว่ารางหน้าก็เป็นพลาสติกหมดเลยทั้ง
ครับผม ครับผม
ติ๊ก
โอเค
ตัวเลย
หมดเลย
ขออีกด้านหนึ่งขออีกด้านหนึ่ง
น้ำหนักเบาไม่หนักมาก
ด้านหนึ่ง โอเค
ตัวนี้ราคาแค่ 4,800 เองเหรอเนี่ย
อันนี้หูหิ้วถอดไม่ได้นะ
4,800 บาท
อันนี้หูหิ้วถอดไม่ได้
ครับ
อ๋อ
แต่หูหลอยอ่ะ
โอเค
หูไอ้หลอยบิดได้ครับถอดไม่ได้ครับบิดได้อย่างเดียว
บิดได้ <laughs> โอเค
โอเค
อ่ะต่อไปรุ่นที่เหลือคือ
รุ่นที่เหลือที่ยังไม่มีในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวลงรูปให้จะมี
ครับ
M4 Stubby นะครับ
อ่าอ่า
ใช่
M4 Stubby นะครับพอดี
แล้วก็
ของมาส่งยังไม่ทันนะครับ M4 Stubby มันรหัส
ครับ
F อะไรนะ F 6625 เป็น body พลาสติกนะครับตัวนั้นราคาจะ
6625 ครับผม
เป็นตัวสั้นคล่องตัว
อยู่ จะตัวเล็กๆนะพี่เติ้ลนะเล็กๆเดี๋ยวจะลงรูปไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ราคาอยู่
ใช่ตัวสั้นคล่องตัว
4,900 บาท
อือฮึ
นะเดี๋ยวเราลงรูปมาให้นะในคลิปนี้ยังไม่มาแล้วก็มีทีเด็ดของเราอีกตัวหนึ่งก็คือ MP5
อืมอ๋อ MP5J ว้าว
MP5J ของค่ายGolden Eagle ก็มานะครับเดี๋ยวลงรูปให้ตรงนี้เหมือนกัน
ว้าว อืม
นะครับราคาอยู่ 4,400 บาท
โอเคครับ
นะครับแล้วก็จะมี M4A1 M4A1 ตัวนี้ครับแต่ว่าเป็นตัวพลาสเป็นตัว body พลาสติกก็มีนะ
อ๋อ
body พลาสติกก็มีนะ
โอเคโอเคโอเค
ราคาแจ้งราคาไปก่อนพอดียังมาไม่ทัน
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง อ่า
4,600 บาทนะ body พลาสติกถ้าเป็นทรงนี้ M4A1
ถ้าเป็นทรงนี้
ใช่ใช่ครับเนี่ยคือก็ครบแล้วของ
โอเคโอเคครับ
Golden Eagle ทั้งหมด
ครับผม
มีเข้ามาทั้งหมดโอ้โห 10 กว่ารุ่นนะเนี่ยเยอะนะเนี่ย
อืม โอเค
เยอะจนผมไม่มีที่อยู่กันแล้วเอาจริงอ่ะไม่มีที่เก็บของแล้ว
ดูเดินยืนต่อแถวกันนะยืนต่อแถวกันนี่
หมดแล้วพี่
ดูดิ
ลูกค้าเข้ามาแทบไม่ได้
ยืนเรียงหน้าไม่ได้แล้วเรียงหน้ากระดาน
ครับผมใครสนใจนะครับก็รีบมาจับจองกันนะครับปืน Golden Eagle เนาะ
ครับ
งานฮ่องกงราคาไม่แพง
ใช่
ราคาไม่แพงแล้วเป็นแก๊สด้วยพี่
แก๊ส
ครับ
แก๊สในราคา 5,000 กว่าบาท
ใช่
ใช่ป่ะเราไม่ถึง WE นะเราเคยรีวิว WE ไปแล้ว
ใช่
บางทีครบงบไม่ถึง
อันนี้ 5,000 กว่าบาทที่มีคนถามบ่อยๆเนี่ยมาแล้ว
ใช่
ในราคา
อืม
แล้วเรามีคลิปตอนพี่เตอร์ยิงให้ดู
5,000 กว่าบาท
โอเค
แรง blowback เป็นยังไง
ใช่
อ่าโอเคโอเคได้เลยเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับ
พี่ก็ยิงดีนะ คือใครชอบแบบเป็นแก๊สแบบ blowback ยิงแรงแท้ๆครับปั๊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 บในราคา
ครับ
5,000 กว่าบาท
มัน
โคตรคุ้มอะพี่ใช่ป่ะ
อืมอืม
เขาบอกว่ามันยิงปืนแก๊สมันมาก
ราคาไม่แพง แล้วพวกนี้ซ่อมได้หมดเนาะอารมณ์อะไรมีลูกชิ้นอยู่แล้วนะครับพี่เต้ยก็ทางร้านก็ดูแล
ครับผมซ่อมได้
ดูแลให้
ให้เป็นค่าแรงให้ค่าอะไหล่ลูกค้าออกนะครับ
ครับ
โอเคครับ
ก็ใครสนใจก็มาที่เลยครับร้านฟ้าบีบีกันตั้งอยู่ที่
เมกา พลาซ่าสะพานเด็กครับ
ชั้นไหน
ชั้น 2
ตรงไหน
ห้อง B248 ครับ
กูต้องแปลให้มึงอีกรอบนะเพราะว่ามึงพูดไม่ชัดไปแก
<laughs>
<laughs> ก็ร้านฟ้าอยู่ที่ห้างเมกาพลาซ่าพาเหล็กชั้น 2 ครับห้อง
ครับ
B248 ครับร้านสีฟ้าเจอพี่เต้ย
ครับผม
ครับ
โทนี่โหลย
ครับผม
ต้อมนะครับพี่
อืม
ครับ
ฟ้าอยู่ครับจะเรียกติ๋มมันสงสารมัน
อืม สงสารสงสาร อืม
<laughs> โอเคครับผมก็
หาง
ฝากช่องของเราด้วยนะครับ
ครับ
FAHBB กันเด้ฟ้าบีกันทอย
FAR ขอบีกันทอย
ฟ้าบีกันทอยดีกว่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับพูดจนมึนไปหมดแล้ว
ครับผมช่องทางการติดต่อ
ฮะ ก็มี Facebook นะครับ FAHBB กันนะครับเข้ามาใน
ครับผม
Messenger
พิมพ์สอบถาม
แล้วก็สอบถามข้อมูลเป็นรายละเอียดทั้งหมดได้เลยถามข้อมูลนู่นนี่นั่นได้หมด
ครับผม อืม
ครับ
นะครับสั่งซื้อในนั้นเลยก็ได้นะครับโอนเงิน
ครับผม
ถามได้
เก็บเงินปลายทาง
อืม
ได้หมดทุกช่องทางนะครับแล้วก็มี
ครับ
ช็อป
ID Line
ในไลน์ก่อนละกันไลน์แอด
อืม
FAHBB กัน
ครับผม
ฟ้าบีกันแอดฟ้าบีบีกัน
ครับผม
ก็เข้ามาสอบถามเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ทุกอย่างสั่งซื้อในนั้นได้เลยโอนตังในนั้นเก็บเงินปลายทางส่งรายชื่อส่งชื่อส่งที่อยู่ได้หมดเลย
ครับผม
นะครับแล้วก็มีช่องทาง Lazada Shopee
ตัวเลือก
FARBB กันนะครับกดค้นหาในช่องค้นหานะครับหรือว่าดูรูปโลโก้ซ้ายมือพิมพ์คำว่า
อ่าครับผม ครับผม
BB กันก็ได้ดูโลโก้
อ่า ในร้านมีปืนรุ่นไหนก็เข้าไปดูได้ในนั้นนะฮะ
ดูรูปในนั้นก็ได้แล้วก็แคปรูปมาถามใน
อ่าครับผม
Messenger หรือในไลน์ก็ได้นะครับถ้าใครสะดวกทาง
ใช่ใช่ใช่
Shopee Lazada ก็สั่งในนั้นได้เลย
ได้เลย
นะครับก็มีแค่นี้เนาะไม่มีอะไรแล้วเราจะ
ครับ
อืม
กลับบ้านกันแล้วเนาะ
ครับ
อืมครับผม
แล้วพี่ฟ้าทำอะไรอ่ะ
ไฟร้อนจังเลย
เอาพี่มาหน่อย
อ๋อฉีดไอ้นี่ฉีดปืน
ขายปืนด้วยพี่อ่ะขายปืนด้วยเหรอ
ไม่ฉีดเชื้อโรค
อันนี้ฉีดทุกชั่วโมงครับ
ครับ
ครับที่ร้าน
จะฉีดแอลกอฮอล์ให้ลูกค้าทุกชั่วโมงนะครับร้านเราแล้วก็มี
ที่ร้านเราดูแลความสะอาด
เยอะต้องช่วยกันป้องกันด้วยครับ
เนี่ยฉีด หวยโหลดด้วยเดี๋ยวฉีดให้โหลดทุกวัน
เปียกแล้วป่ะน่ะเปียกแล้วเปียกแล้ว
ฉีดทุกวันครับผม
โอ้ยอาบเลยดีกว่า
โอเคครับสำหรับคลิปนี้
โอเค
มั้ง
ไปก่อนครับพี่ฟ้าพูดทั้งหมดแล้วไปแล้วไป
ครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ
อาบเลยดีกว่ามั้งอย่างนี้อาบเลย
ไป <laughs>
ไปได้กูมาเลยเถอะ